ที่เปิดได้อย่างให้น้องกิน
ป่อนึ่งหมูลูก เนี่ยน้องลองจิ้มดูดิความอร่อยเต็มสิบน้องฮือป่อกี่คะแนนเจ้า ฮือกี่คะแนน
คือสิบห้าคะแนนเจ้า
เป็นอย่างฮือสิบห้าลูก
เพราะมันอร่อยเกิน เพราะมันอร่อยเกิน ที่เปิดได้อย่างให้น้องกิน
ป่อนึ่งหมูลูก เนี่ยน้องลองจิ้มดูดิความอร่อยเต็มสิบน้องฮือป่อกี่คะแนนเจ้า ฮือกี่คะแนน
คือสิบห้าคะแนนเจ้า
เป็นอย่างฮือสิบห้าลูก
เพราะมันอร่อยเกิน เพราะมันอร่อยเกิน